สีเมืองมาไฟช่วงนี้ฮั่นเป็นยามมักไฟนะทุกคนก็จะเป็นหอสงฆ์พระเจ้าสิงห์คำ
สบายดีทุกคนตอนนี้ Padubdin กำลังเดินทางไปแขวงที่อยู่เหนือสุดของประเทศลาวเฮานั่นก็คือแขวง Phongsali นั่นเองเนาะขณะนี้พวกเราขี่รถอยู่ที่เส้นทางระหว่างเมืองไซไปหาเมืองลาแขวง Oudomxay ก็เป็นเส้นทางที่จะขึ้นไปหาทางแขวง Phongsali นั่นแหละนะทุกคนแต่สำหรับวิดีโอนี้ Padubdin จะพาทุกคนไปเบิ่งตลาดชุมชนที่อยู่แคมทางหลังจากนั้น Padubdin จะพาทุกคนไปกราบไหว้สักการะบูชาพระเจ้าสิงห์คำซึ่งเป็นพระพุทธรูปองค์ศักดิ์สิทธิ์อยู่ทางภาคเหนือของลาวและเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของแขวง Oudomxay จะเป็นจังไดนั้นไปติดตามชมบรรยากาศพร้อมๆกันเด้อ
คือว่าเกลืออันนี้คือสภาพที่พวกเราขี่รถมานะเปียกหมดแต่ว่าพอขี่รถเข้ามาใกล้ๆที่จะฮอดเมืองหลาอ่าอีกประมาณจักเท่าไหร่วะ เจ็ดแปด หลักนี่เนี่ยจะฮอดตัวเมืองหลาแขวง Oudomxay อะนะฝนบ่ตกแถวนี้นะตอนนี้พวกเราจะมาแวะที่ตลาดอันนี้เลยเป็นตลาดชุมชนสีเขียวนะเป็นตลาดที่อยู่แคมทางวันท่านมีต้นไม้บักใหญ่ๆเห็นเขาเจ้ามีขายของป่าของดงบ่เดี๋ยวจะลองย่างเบิ่งเลยว่ามีขายอย่างใดโอ้เขาเจ้ามีขายน้ำผึ้งอันนี้แม่นอหย่างแม่ตู้ยาอ๋อยาดีกระเพาะลำไส้เอาไปต้มกินล่ะโอ้เป็นเครือไม้นะทุกคนแต่ว่าเป็นสมุนไพรอะนะเพิ่งนี้เลี้ยงเอาหรือว่าเอามาจากธรรมชาติไปไปเอาตามป่ามาแม่นบ่อ๋อเพิ่งธรรมชาติ
ขายแก้วเท่าไหร่ แก้วห้าสิบ
เป็นตายอยู่ได้เป็นอะไรแล้วขากลับมาสิมาซื้อนำเดี๋ยวสิไปพุ่นก่อน
บ่มีบ่อนเฮ็ดกินบ่มีต่อไปละ
อ๋อ เอียน <laughs> อันนี้เอียนนี่อ้อยอ้อยฟางเอาวะอ้อยนะ
ฮะ
เอาวะอ้อยเอามัดหนึ่งนะเอาไว้ให้เด็กน้อยตามทางก็ได้
ครับ
มัดเท่าไหร่โอ้มัดห้าพันได้มาหลายๆอ่ะเอามัดหนึ่งมันหวานแล้วว่ะอ้อยฟางเนี่ยหวานแล้วนะ
ตัวนี้นะ
เออ
ตัวใหญ่นะ
เอาใหญ่ <laughs> มัดมาง่ายห้าพันโอ้เดี๋ยวถ้ามันหนักเดี๋ยวเราไปแจกเด็กน้อยตามทางผักอันนี้แกงมาครับแซ่บยอดมักน้ำอ่ะ
เออ
แกงฮ้อนๆ <laughs> หนักๆนี่แล้วขายตัวเอียนหลายเนาะแถวนี้ก็มีถงนาหลายอ๋ออันนี้เป็นมะกู้หวะขายจังไดถงห้าสิบโอ้มื้อหน้ากลับมาแล้วสิมาเอาเด้อสิไปทางพุ่นก่อนเดี๋ยวสิมาซื้อนำ สาลี ถุงเท่าไหร่อันนี้ เอาอันนี้ถุงนึง กินมาไฟ
อืม
เอาไฟหวานวะ หวานวะ ชิมเบิ่งนะ
ชิมได้เหรอ เออ
ชิมเบิ่งมาไฟช่วงนี้ฮั่นเป็นยามมักไฟนะทุกคน หวานอยู่วะ
เอาบานกัน
ขายจังใด เอาเอาอันนึงอะ โอ้พระเจ้าขายของป่าของดงสะอ่อนดีนะ เอาวางนี่ก็ได้อะ
อ่ะพอดีสิบพันเนาะ สาลี
เอ๊ะ มันมาตลาดมันอีหยังก็เป็นตาซื้อนะทุกคนเขาเจ้าบ่ได้ขายแพงแล้วก็ เขาก็อยากซื้อสวยเขาเจ้าแน่นะ อยู่ทางนี้มีมะกู้บักหลายเด้ทุกคน มันแซ่บแซ่บนะ เดี๋ยวขากลับมาสิมาแวะซื้อไปต้อนเขาเจ้า อ๋อเด้ อันไหนก็เป็นตาซื้อ อ๋อผักสดๆเลยทุกคนผักปลอดสารพิษเขาเจ้าหาก็เก็บลงมาเนี่ย ยังเปียกๆอยู่
มาแต่ไทยนะ
ยังมาแต่ไฮตามนี้ อ่าเอาไปแกงใส่สิ้นไก่ว่าแกงละล่านี่ก็โอ้แซ่บเบิ่งแต่ละยอดยอดบักใหญ่นะ ความงามเอามาแต่ไฮวะ
สวนเขาเฮ็ดอยู่สวนอยู่นานเฮ็ดเป็น
อ๋อเฮ็ดอยู่สวน
งามเนาะ
อยู่นา
อ๋อเฮ็ดอยู่สวนอยู่นา ความงามยอดความใหญ่ <laughs> อ่าสะสะอ่อนเด้เนาะ อันนี้เป็นนอคานะ นอคา อ๋ออันนี้ปี ทอง อันนี้เป็นผักกูดนะ ผักกูด นี่ มันแก้วหรือมันเผานะ เพิ่งผักกาดงามๆ โอ้น้ำผึ้งเขาเจ้าขายบักหลาย มักอึ มีแต่แนวน่าสนใจ อันนี้บ้านเฮาเอิ้นผักแวนน่ะ ผักแวน ก็จะประมาณนี้ทุกคนที่ตลาดแห่งนี้ตลาดชุมชนสีเขียวนะ ใกล้ๆที่จะฮอดเมืองหลาแล้วเดี๋ยวพวกเราจะไปแวะกราบพระเจ้าสิงห์คำที่เมืองหลา อ่าพระเจ้าสิงห์คำที่ว่าเป็นพระเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็คนทางเหนือเขาเจ้าเคารพนับถือกันผู้ใดมาทางแขวงอุดมไชก็มักจะมากราบมาไหว้มาขอพรกันที่พระเจ้าสิงห์คำที่เมืองหลา Oudomxay แห่งนี้เนาะอีกประมาณห้าหกลักในบ่จะฮอดตัวเมืองหลาเดี๋ยวพวกเราจะไปแวะกราบพระเจ้าสิงห์คำก็จะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งกัน
ได้ฟังคำหวานอายว่าไฟฝันละเมอเพ้อใจ ว่าหักสาวแขวงอุดมไซ สวยงามจับใจบ่มีไผ ทอ ถ้าเว้าจากใจสาวอุดมไซ ขอบใจอายนอยินดีต้อนรับและเสินที่เอาต่อทิวทัศน์งามนอน้ำใจบ่แห้งแล้งมีสาวงามเมืองหุ่นยังมีบ่อน้ำอุ่นที่เมืองนาหมอ น้ำของยามแลงสวยงามกระดอไปสมได้นอที่เมืองปากแบง เมืองลางามล้ำพระเจ้าสิงห์คำศักดิ์สิทธิ์อย่างแหงงานบนเดือนสี่อยู่ที่เมืองแบงวัดบ้านนาแมดก็สาลือไกล สาวอุดมไซ งามทางน้ำใจธรรมศาสตร์เป็นหนึ่งอยู่ที่เมืองไซก็งามสุดซึ้งน้ำตกตาดบ้านกัดพระธาตุภูไซ บุญสวงเหือเดือนห้า อยู่ที่เมืองงาน้องจะพายไป ยินดีต้อนรับสู่แขวงอุดมไซแค่ไกลแค่ไกลผูกมิตรปองดองมาเที่ยวอุดมไซถ้าอายติดใจ บ่อยากจากนี้อยากมาสร้างหักเป็นเคยแถวนี้วางอยู่เด้อคนดีหัวใจของน้องถ้าหากแค่นั้นน้อให้มาสู่ขอให้ถึกฮีถือของกับพระเจ้าสิงห์คำสัญญาฮักเฮาสองให้ฮักแต่น้องสาวอุดมไซ
ทุกคนตอนนี้พวกเราก็ได้เดินทางมาฮอดที่เมืองหลาแขวงอุดมไซเนาะขณะนี้พวกเราก็อยู่ที่ วัดพระเจ้าสิงห์คำเนาะทุกคนเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองแล้วก็เป็น พระเจ้าสิงห์คำที่เป็นพระเจ้าศักดิ์สิทธิ์อยู่ทางภาคเหนือของประเทศลาวเราตอนนี้พวกเราจะมากราบไหว้สักการะบูชามาขอพร พระเจ้าสิงห์คำก่อนที่จะเดินทางเข้าสู่แขวง Phongsali เนาะ ก็รู้สึกตื่นเต้นหลายที่จะได้ไปแขวง Phongsali ได้มาฮอดมาถึงก็ต้องมาแน่นอนนะทุกคนวัดแห่งนี้และสถานที่แห่งนี้เดี๋ยวเราจะเอาขันห้า ไปบูชา เอาขันห้าได้สองขัน
เจ้า เอาเก็บบาทเอง อย่าง
อันบ่ได้แก้บาเขาเอาไปบูชาซื่อๆ
กราบนะ
กับ
บูชามันตัวนี้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้อ่ะเดี๋ยว
บูชามันตัวนี้
เดี๋ยวอ๋อ
อันนี้มันขันบ้าขันแก้ว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
กูนำ
อืม
เอาสองอัน
เออ ไปหั้นจะมีบ่อนวางดอกไม้แม่นบ่
เอาหาครูห้าพัน
บ่ บ่เป็นหยัง
จ้ะ
พอเข้ามาบนบริเวณนี้ก็จะมีฮ้านที่เราสามารถบูชาเป็นธูปเป็นเทียนเป็นดอกไม้เพื่อจะเข้าไปกราบไหว้สักการะบูชาพระเจ้าสิงห์คำนะ ถ้าผู้ใดมีก็สามารถเตรียมมาแต่เฮือนก็ได้เช่นเดียวกันนะทุกท่าน ถ้าผู้ใดบ่ทันได้เตรียมมาก็สามารถ มาบูชาเอาอยู่สถานที่แห่งนี้ ในวัดแห่งนี้เพิ่นก็มีการสร้างศาลใหม่บางศาลาเนาะ อันนั้นน่าจะเป็นศาลาที่เพิ่นหาก็สร้างใหม่ ส่วนอันนี้หั้นจะเป็นหอสงฆ์พระเจ้าสิงห์คำเนาะ เวลาบุญเดือนห้าหรือว่าปีใหม่ลาวหั้นนะ เพิ่นจะเอาพระเจ้าสิงห์คำลงมาส่งพระอยู่ที่หอแห่งนี้นะ อันนี้จะเป็นหอกอง วัดแห่งนี้ก็จะเป็นวัดที่กว้างขวางพอสมควรนะ อยู่บนทางเข้ามาหั้นจะมีเป็นร้านอาหารเป็นลานจอดรถนะ พอเข้ามาวันนี้ก็จะมีกำแพงอีกอันนึงเข้ามาทางนี้หั้นก็จะมี อ่า บ่อนที่พระสงฆ์เพิ่นจำประจำอยู่ แล้วก็มี อ่า สิมหรือว่าอารามบ่อนที่ อ่า ประดิษฐานของพระเจ้าสิงห์คำที่พวกเรากำลังย่างขึ้นมานี้ อ่า มีลานอยู่เทิงนี่มีต้นโพ บักใหญ่ๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบไหว้สักการะบูชาพระเจ้าสิงห์คำเนาะ เพื่อเป็นสิริมงคลในการเดินทางของพวกเรา แล้วก็เพื่อเป็นสิริมงคล อ่า ของชีวิต ของพวกเราทั้งสองคนนะ
ปฏิตังตุมัง ขิปปะเม ปัสสเมสันตุ สพเพ ปุเรนตุ สังฆาปาจันโต ปนาลโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพเพติโย
ทุกคนอยู่ด้านในหอนั้นก็จะเป็นพระเจ้าสิงห์คำนะทุกคน ที่ปาง ประธานนะเป็นพระองค์ประธานที่อยู่ด้านในหอ องค์ใหญ่ๆนั่นก็คือพระเจ้าสิงห์คำนะเป็นพระเจ้าศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นพระเจ้าคู่บ้านคู่เมืองแห่งแขวง Oudomxay แล้วก็เป็น พระทาง ภาคเหนือของเราเนาะก็จะมีผู้คนที่รู้จักหลายแล้วก็ มีประชาชนนักธุรกิจ คนทั่วไปมักมากราบไหว้สักการะบูชาที่วัดแห่งนี้ที่พระเจ้าสิงห์คำแห่งนี้นะก็เพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็เพื่อให้อ่าธุรกิจการงานดำเนินไปด้วยดีนะ ก็จะมีคนมาบะมากราบมาไหว้มาขอพรกันหลายในแต่ละปีหั้นนะนะ อันนี้จะเป็นบริเวณในวัด อันนี้ก็จะเป็นหอสงฆ์ พระเจ้าสิงห์คำที่ Padubdin ได้เว้าไปเมื่อกี้นี้เนาะ เป็นบริเวณในวัด เราก็ได้ไปกราบไหว้สักการะบูชาพระเจ้าสิงห์คำเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้พวกเราย่างออกมาอยู่บนบริเวณแถวด้านหน้านี้แล้วก็จะมีร้านอาหารอยู่บนนี้เพื่อบริการให้อันผู้คนที่มากราบไหว้สักการะบูชาพระเจ้าสิงห์คำแห่งนี้เนาะอยู่วัดแห่งนี้ก็จะมีเดินจอดรถกว้างขวางเลยทุกคนนี่อยู่บนแถวด้านหน้าวัดนะทางข้างๆนี่จะมีสายน้ำภาคสิวะน่าจะเป็นสายน้ำภาคนี่แหละเลยว่างามๆธรรมชาติงามอยู่บนบริเวณแถวๆนี้นะก็สำหรับวิดีโอนี้พวกเราก็จะจบไว้แต่เพียงเท่านี้ทุกคนน่าจะยาวพอสมควรแล้วก็ดีใจที่ได้มากราบไหว้สักการะบูชาพระเจ้าสิงห์คำอีกรอบนึงแล้วก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นหลายที่จะได้เดินทางไปทางแขวง Phongsali เนาะก็ไปติดตามกันวิดีโอต่อไปว่าพวกเราจะถ่ายภาพบรรยากาศตามถนนทางไปทางแขวง Phongsali จะงามปานใดก็ไปติดตามกันวิดีโอต่อไปและสำหรับวิดีโอนี้พอลาไว้แต่เพียงเท่านี้สบายดี